อ๋อไม่ได้ไปไซดอกลูก เจอ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา เอฟ ซี ก่อน เดี๋ยว เด็กๆหาปลา เดี๋ยวแวะทักทาย เอฟ ซี ก่อน ตอนนี้ลงได้แน่ ปลาข้อใหญ่ เดี๋ยวดูเด็กๆหาปลาข้อก่อน จับเอาเลยบ่จับเอาเลย ดูก่อนเฮ้ยได้เสย นี่ ทางลง ใส่ลงเลยบ่เอ้ยได้บ่
ได้ครับ
ได้เนาะ
นี่มาดาม
ครับโอ้ได้หลายนะลูก
นี่บูบูมาดาม
ครับ
เจอมาดามอีกแล้ว
ไหน อ๋อปลาบูบ่ลูกบ่
ครับ
ปลาบู โอ้เหรอ ปลาบูใครจับปลาบูได้เนี่ย
ทิว
ทิวจับได้เหรอ
นี่เต็มเลยปคอ้
โอ ปลาข้อคือหลายเทลูก
จะมาก
ขายไหมคะเนี่ย ขายไหม
ไม่รู้
จะขายถ้าถ้าป้าจะซื้อขายขายให้ป้าไหมล่ะ
ขายปะ
ใครเหรอ
ขายแล้วเต้เขาจะเอาไหม
ขายไหม ขายเท่าไหร่หมดนี้เลย
เจ้าบ้านมัน
อ่า
มาดามจะเอาไปปล่อยบ่
ก็นั่นแหละจะได้ทำบุญด้วยด้วยเลยแต่จะขายเท่าไหร่
ตัวเป็นไงก็มี
ขายจะบาทนี่ครับปลาดุก
อืม
ใครเจ้าบาท
หืม ขายไหม จะเอาไปย่างเนี่ย
เจ้าบาท
เท่าไหร่
ให้มาดามดูเอากี่บาทเลย
อืม
โอ้แม่
ที่ป้าซื้อประมาณนี้ก็ประมาณโอ้มันตัวเล็กอ่ะ
ตัวใหญ่ก็มี
เออตัวใหญ่ก็มี กี่คนอ่ะสามคนใช่ไหม
ครับ
สามคนด้วยกัน อืมถือว่าอยากอันนั้นด้วยนะเดี๋ยวป้าให้สองร้อยเอาไหมอ่าสองร้อยนี่คือว่าป้าอยากให้เราได้ใช้ด้วยนะ อ่าไปเอาน้ำเต้าหู้ก่อนแล้ว
ครับ
เดี๋ยว มีเงินจ่ายหรือเปล่าเนาะ <laughs> กลัวจะไม่มีเงินจ่ายหรือเปล่าบาน มีอยู่แล้วละมั้ง
โอ้ย
เดี๋ยวไปเอาน้ำเต้าหู้ก่อนลูกเอาขนมก่อน
ปลาดุก
อืม
ปลาบูดีใส่
ปลาดุกว่ะ
เอาว่าปลาคอใหญ่ดิ
อ่ะมาเดี๋ยวป้าจะซื้อให้
ตัวมันใหญ่ดิ
จับได้เฉยนะครับ
จับได้เสยนะคะ
ดีครับ
เดี๋ยว เอาขนมไปกินก่อนมีขนมอยู่ในรถ
นี่ครับ
ครับ ขนมขนมแล้วก็ จะซื้อให้เด็กๆด้วยนะคะ อ้าว กี่คนนี่สามคนพอดีเอาน้ำเต้าหู้ไปกินนะลูกอ่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าแล้วก็ อันนี้ขนม
ขอบคุณครับ
มีขนมด้วย เบิดแล้วอ่ะมา
มาดามเมื่อวานผมไปร้องเพลงมา
ไปร้องเพลงอะไรครับผม
ไก่จ๋า
ไก่จ้า ไก่จ้าแล้วได้ไหมเนี่ย
โจ๊กไก่จ้า
ไปแบ่งกันนะสามคนนะ
ครับครับ
สามคนต้องแบ่งกันนะลูก
ครับครับ
อ่าเอาสองร้อยนี่ไปหารกันเด้ออ่ะ
ครับ
โอเคครับ
ถุงหาหาถุงธรรมดา
อ่าอันนี้กินเลย
อันเดี ถุง
กินแบ่งกันนะลูกเอ้าแล้วย่ามาทำยังไงอ่ะ
ถุง
หือทำยังไงอะถุงอะ
เอาถุงให้มาดามเอาถุงให้มาดาม
โอ้ ถุงอะ
ถุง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 
ใส่ใส่ถุงเออ
ถอดออกถอดออก
เอามา
อันนี้ดิ เอาต้องกลัวว่างไว้นะรถก็กระดาษนี้ได้อยู่แล้วเนาะ
หือ อ่าไปเลยอันนั้นกระดาษเอา
หน้ากลางก็ได้
เออหน้ากาก
มาดามเอาคลิปลงเลย
ลงสิครับเนี่ย
เดี๋ยวผมถามเบิ่งได้
ได้ปะ
ได้
ซื้อไว้ให้นะ
คลิปวันก่อนนะลงแล้วมันมันมันไม่ผ่าน
ครับเห็นเห็นแต่เห็นแต่อะไรนะรูป
ใช่ อ่า มันไม่ผ่านลูกป้าก็เลยต้องเก็บไว้ก่อน
ครับ
อ่าแบ่งกันนะคะ ตอนนี้แบ่งกันมีน้ำเต้าหู้แล้วก็แบ่งเด็กๆนะ อ่า
ติดตามมาดามาดามมานานแล้ว
ครับ อ่าแบ่งกันลูก
โอ้ย
เพราะว่าเราจะเอาตัวนี้นะคะเพื่อจะใส่ปลานะ
เท่เท่มาดามเท่มาดาม
ปลาบูใส่เรียบร้อยเนาะ
อันนั้น เรียบร้อยครับ
อ่ามาเทเลย อ๋อ ข้อ โอ้ อือต้องรีบปล่อย โอเคนะ
ครับ
ครับ
แบ่งกันนะเงินน่ะ
ครับ
ครับ
เอาไปปล่อยหรือเอาไปกิน
ว่าใครเป็นคนจับเงินเมื่อกี้
จับแล้ว
อ่า
เอาไปปล่อยหรือเอาไปกิน
จับเงินเราเป็นเพื่อนกันเราต้องซื่อสัตย์ต่อกันนะคะแล้วก็รักกันนะเป็นเพื่อนกัน
ครับเอาไปปล่อยหรือเอาไปกินครับมาดาม
เออมีหลอดไหมครับเมื่อกี้น่ะ
นี่ครับ
ยูบดากระดอกบ่มีกัน
มาดามเอาไปปล่อยหรือเอาไปกินครับ
เออคิดว่ายังไงดี ฮะ
ว่าจะ
อย่างป้านี่คิดว่าป้านี่
ไม่ปล่อยก็รับประทาน
<laughs> สองอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ ป้าแค่ตรงนี้เหรอที่มันได้อะลูก ใช่ไหม
ไม่ครับตรงนู้ตรงนี้ได้ตัวหนึ่งตรงปากกระโถนก็ได้
โอ้ปากกระโถนด้วยโอเคครับเดี๋ยวป้าไปก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวป้า ไม่มี <laughs> ไม่มีลมหายใจมันจะยาก
บ๊ายบาย
บายบายครับ
บ๊ายบาย เอฟ ซี
ครับ
เอาหนึ่ง เฮ้ย
อ่ากินด้วยกันลูก อู้ เจอ เอฟ ซี นะคะไปไหนก็เจอ เอฟ ซี ตัวน้อย
บ๊ายบาย
ครับอยู่ดีไม่แห้งครับ
ครับ
หาปลาได้เยอะๆ ได้เยอะๆนี่ก็ไปปล่อยตรงหนองน้ำใหญ่ด้วยเด้อ <laughs> ก็คือว่าเงินสองร้อยนะคะ ที่ให้ก็คืออยากให้เด็กๆเอาไว้ใช้ด้วยนะคะ เพราะเด็กๆพวกนี้เขาก็ขยันนะ การหาปลานะคะก็เป็น อ่าก็เป็นอย่างหนึ่งเนาะที่แบบ ยังไงอ่ะ อืมก็คือว่าการหาปลาของเขาคือการทำมาหากินแล้วก็การหาอยู่หากินตามชนบทบ้านเราทั่วๆไปนะคะวันนี้นะคะปลาที่ได้นะคะมาดามเมืองโพนะคะ ก็จะเอาไปปล่อย สระที่บ้านนะคะเพราะว่าสระที่บ้านนี้ไม่มีการกินนะคะก็คือวันนี้ขอปล่อยที่บ้านเนาะ ครั้งก่อนก็มาปล่อยที่นี่สองรอบแล้วนะคะวันนี้จะมาไปปล่อยที่บ้านนะคะเพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีๆนะคะ แล้วก็ เขาก็จะอยู่นั่นตลอดไปนะคะ มาดามโพเลี้ยงไว้ที่บ้านไม่มีการรับประทานนะคะ ก็คือแต่ละครั้งก็คือ เขาก็จะมีชีวิตของเขานะคะเราก็จะให้อาหารเขาเรื่อยๆนะคะ โอ้ยบ้านเรา ตอนนี้ เริ่มแห้งแล้งเต็มที่แล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ให้เด็กๆไว้เนาะสามคนก็สองร้อยบาท จริงๆปลาขนาดนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคะแต่ว่าเราให้เด็กๆนะ อ๋อดีทางใหม่นะคะดู อืมทางธรรมชาติขอเข้าไปนิดนึงนะ อุ้ยพี่น้องค่ะ อู้เข้ามาตรงนี้แล้วเย็นเจี๊ยบเลย ป๊าดเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ อืม อันนี้เป็นทางที่เขา ส่วนบุคคลนะคะเขาไถมาใหม่เลยนะคะ เออฟืนยังอยู่พี่น้องไป มาดูทางเขาเฉยๆนะคะ โอ้พี่น้องเอ้ยต้นไม้ อันนี้การที่ได้ทางนี่ก็ต้นไม้ก็ต้องเสียไปนะคะ เห็นไหมคะต้นไม้นะคะ พี่น้อง ก็พอดีเลยนะคะว่า อ่าวันนี้มาดามโพซื้อปลาไปที่สองร้อยบาทพอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะที่ท่านก็อยากให้มาดามโพนี้ซื้อปลาไปปล่อยนะคะ อ่าเงินของท่านก็อยู่กับมาดามโพหนึ่งร้อยบาทนะคะวันนี้มาดามโพได้ทำตามจุดประสงค์แล้วนะคะก็คือว่าเงินหนึ่งร้อยบาทที่เหลือ ครั้งนั้นนะคะก็คือ มาใช้วันนี้เลยนะคะ ท่านมอบให้ครั้งนั้นก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เราก็ซื้อปลาครั้งนั้นไปปลาข้อเนาะสองตัวนะคะ สองตัวหรือหนึ่งตัวนี่แหละนะคะ ก็ห้าสิบบาท แล้วเงินท่านก็เหลือ อ่าที่หนึ่งร้อยบาทวันนี้ก็ทำตามจุดประสงค์แล้วนะคะ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพกายแข็งแรงสมบูรณ์พูนสุขนะคะก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะสุขภาพกายแข็งแรงตลอดไปนะคะขอให้ครอบครัวท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะปลาที่มาดามโพ อ่าได้มาวันนี้ก็จะไปปล่อยนะคะไม่มีการกินแน่นอนนะคะ โน่นบ้านมาดามโพนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ไอ้เย้ยเย้ยไปไหนหมดยังยังจอย ไปไปเข้าบ้านเราเข้าบ้านเราลูกไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน นั่ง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  เออเพื่อนหายหมดเลย Yes เล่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  เอาปลาไปปล่อยก่อนนะคะ เล่เล่เพื่อนไปไหน เดี๋ยว เนี่ยเพิ่งตัดมาใหม่เลยเด้อนี่ รกอีกแล้วนะคะเห็นบ่ รกมากเลยยังไม่มีเวลาทำงานต่อเอ้ย โอเคเลย นี่นะคะปล่อยตรงนี้ เดี๋ยวมันเสียชีวิต เอ้ยละเนาะ หรือว่าเราจะจอดรถก่อน อ๋อเล่เล่ เดี๋ยวแม่จะจอดรถก่อนถ้างั้น โอ้พี่น้องเลย yes เพื่อนไปไหนอีกสองตัวอยู่ในบ้านปะ ไปไปไปปล่อยปลาด้วยกันลูก เห็นบ่นี่ โอ้ย ทางกับเฮ็ดปองน้อยๆไปนะคะ ตอนนี้เราจะมาปล่อยปลากันนะคะ ป่าโทษนี่ก็ขวางทางอยู่เด่นี่ สะดุดมากมีลมแน่ๆฮะ อะไรเลย มาปล่อยปลากับแม่นะ โอ้ลงก่อน ใจไหลโอ้ใจไหลมาแล้ว อู้ รกมากเลย อันนี้นะคะปลานะคะเยอะไปหมดเลย นี่ โอ้ นี่นะ ดู เยอะนะคะเนี่ยเป็นสิบกว่าตัวผม โอ้ อืออ้าว นั่นไงปลาบูใช่ไหม โอ้ยรอดนะรอด อ้าวเหลืออีกหนึ่งตัว เหลือตัวน้อย ดูดีนะ สบายใจแล้ว อะไรอะไร เอ้ย อ่าเรียบร้อย โอเค ไปขึ้น อืม คลิปนี้มาดามโมโพก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโมโพ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ